มีตัวอย่างอะไรอีกไหมที่บังคับให้คิดตามเช่น
โอเคครับเดี๋ยวอันนี้ผมขอทดลองกับพี่เลยแล้วกันนะครับ ผมเตรียมมาโดยเฉพาะ
เหรอฮะ
เลยนะครับ ไม่ได้ทำกับ ไม่เคยทำกับคนอื่น แค่พี่คนเดียวนะครับ ผมจะมีรูปประมาณ 21 รูป นะครับ
21 รูปอะฮะ
21 รูปครับ
อืม
อันนี้ผมไม่ใช่ทำนะครับ อันนี้เป็นพี่
อืม
คนเดียวครับพี่จะทำนะครับพี่จะเป็นคนทำผมมีรูปหลายๆรูปนะครับ20
อืม
รูป
อืม
ถ้าผมวงกลมไว้ให้ดูคนนี้นะครับไม่ได้ดูคนอื่นนะครับ
อืม
ผมอยากให้พี่ดูไปทีละรูปนะครับ
อืม
แล้วถ้าพี่คิดว่าแบบสมมติว่าคนนี้ใช่ไหมครับคิดว่าโอเคดูว่าบุคลิกดี พี่เข้ากับเขาได้แบบ น่าสนใจเขาน่าสนใจใช่ไหมครับพี่วางไว้
อืม
กองหนึ่งนะครับ
ฮะ
แล้วสมมุติว่าเห็นคนนี้เขา น่าเบื่อก็วางไว้อีกกองหนึ่งนะครับ
คือผมชอบกับไม่ชอบอย่างนั้นได้ไหม
ให้สองกอง ประมาณนั้นนะครับ ชอบกับไม่ชอบแล้วกันนะครับ
คนเลือกชอบไว้กองหนึ่งดูแล้วไม่เฉยเฉยหรือไม่ชอบไว้กองหนึ่ง
ครับ เฉยๆครับครับ
เอาอย่างนั้นนะ
เอาอย่างนั้นครับ
ลองดูนะฮะ
โอเคครับ
อันนี้คือเฉยเฉย
โอเคครับอันนี้ตามใจเลยครับ
อันนี้คือเฉยเฉยนะฮะ อันนี้น่าสนใจ
ครับเดี๋ยว
อันนี้ต้องน่าสนใจอยู่แล้ว อันนี้ไม่น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจฮะ
อย่าไปกำหนดตัวเองเพื่อแบบผู้หญิงกับผู้ชายอย่างเดียวนะครับโอเคครับ
เข้าใจฮะเข้าใจฮะ ผมต้องแล้วแต่ผมนี่ฮะ
ครับแล้วแต่พี่ครับผมแค่บอกว่า
มันจะบังเอิญออกมาเป็นผู้หญิงก็ช่วยไม่ได้นะ
ครับ ครับครับครับไม่เป็นไรครับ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 ไม่เป็นไรครับครับอันนี้ตามใจเลยครับอันนี้ตามใจเลยครับ
ว่าผมไม่ได้แกล้งผมไม่ได้แกล้งจริง เอานี่นะฮะ อันนี้ก็น่ารักดีฮะ นี่ก็น่ารักนี่จะเจอผู้หญิงเยอะฮะ อันนี้แปลกๆนะ นี่ไม่เอานะฮะ อันนี้น่ากลัว
โอเคครับนะครับ ขอถามนิดหนึ่งครับว่าทำไมถึง อย่างเช่นคนเลือก คนนี้ครับ ทำไมเลือกคนนี้วางไว้ชอบใช่ไหมครับอันนี้ชอบ
ชอบฮะอันนี้ชอบอันนี้หมายถึงว่าจะคุยกับเขา
ฮะ ทำไมถึงเลือกเขาไว้ในกองนี้ครับ แล้วอย่างหนึ่งทำไมเลือกคนนี้ด้วยครับแบบช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมถึงทำอย่างนี้
อันนี้คือเฉยๆนะฮะ
เฉยๆใช่ไหมครับ
ไม่ชอบเฉยๆเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ ครับแล้ววันนี้ชอบทำไมครับทำไมมีหน้าตาทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ทำไมพี่เลือกครับ รู้ไหมครับ
ก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่า
เขานิสัยดูนิสัยดี
ก็ดูคุยน่าจะคุยได้
แล้วทำไมคนนี้ครับ
อันนี้ดูบรรยากาศ
เพราะมี
ขรึมๆบรรยากาศดูแล้วแบบ
ขึมๆใช่ไหมครับ
เฉยๆอ่ะผมไม่ได้แปลว่าไม่น่าคุยนะ
ครับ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 เข้าใจครับที่ผมสังเกตเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะผมเป็นผู้ชายอาจจะเลือกผู้หญิงเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมอาจจะเป็นเอ๊ะถ้าไปคุยกับผู้ชายด้วยกันอาจจะแปลกๆผมสมมุตินะ
ที่ผม สังเกตเนี่ยสิ่งที่พี่นะครับผมเขียนไว้ข้างหลังเขาจะเรียนเกี่ยวกับกฎหมายเพื่อที่จะเป็นนักการเมือง
อืม
แล้วคนนี้เขาก็จะเรียน journalism ที่จะเป็นนักข่าว
อืม
นะครับสิ่งที่พี่ทำ กับของนี้ทั้งหมด นะครับพี่จะแยกออกมาเกือบ perfect เลยว่า perfect เลยว่า
เฮ้ย
คนไหนเป็นนักข่าว คนไหน เป็น
คุณไป
เรียนนักการเมืองครับ
เฮ้ยนี่คุณไปสับตอนไหนเปล่า
ผมไม่ได้อะไรพี่ก็ดูผมตรงนี้ครับ
นี่เป็นนักมายากลเปล่า เฮ้ยผมเลือกอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
ทำไมฮะ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ถ้าพี่สังเกตผมนะครับไป rewind tape อีกครั้งนะครับพี่จะเห็นผมชี้
อืม
ให้พี่วางไว้ตรงไหนเอง นะครับถ้าพี่อาจจะคิดว่าคนนี้นิสัยดีหรือว่าอะไรนี้ก็ มันเป็นบังเอิญมากกว่านะครับแต่ว่ามันจะเป็นการผมชี้มากกว่าเพราะว่าผมพยายาม พูดแบบไม่ชัดมากกว่าเดิมผมจะพูด ครับครับตรงนี้ครับตรงนี้ เขาจะพี่จะรำคาญมาก
อืม
รำคาญจนแบบไปกับผม
จะกดดันเขาเรียกว่าจะกดดัน
อาจจะกดดัน
คล้ายๆว่ากดดันที่ต้องเลือกอะไรยังไง
ครับครับแล้วพี่ก็เลือกไปเลยโดยที่ไม่คิด
อืม
นะครับ
อันนี้คือหลักอะไรก็คือ
หลักกดดันเหมือนกันอ่าฮะ
คุณบังคับ คุณเหมือนคุณบังคับให้ผมคิด
ครับครับ
ที่จะเลือกแบบนี้
ครับ
ก็ทึ่งเหมือนกันนะฮะ
อย่างที่ผมทำเนี่ยมันเป็นการบันเทิงอย่างเดียวนะครับมันแค่เป็นการแสดงอย่างหนึ่งผมแค่อยากให้คนดู happy ผมแค่อยากสนุก นะครับแล้ว
ผมมาผมก็สนุก
ครับใช่ไหมครับแล้วผมอยากให้คนดูสนุกไปกับผมด้วยก็ เท่านั้นจริงๆแล้วนะครับแล้ว ถ้าเขาแบบกลับไปคิดว่าเฮ้ยเราไปหมอดูตั้งนานแล้ว เขาใช้เทคนิคเดียวกันหรือเปล่าให้เขาถามตัวเอง ว่าไอ้คนที่ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจริงหรือไม่แค่คำถามนะครับไม่ต้องเปลี่ยนความคิดของเขาเองแต่เขาอยากให้เขาถามว่าอันนี้จริงหรือไม่เพราะว่าเขาจะ ดำเนินชีวิตของเขา จากไอ้สิ่งที่คนนี้บอก
คือหมอดูจะบอกไว้แล้วเขาจะไปดำเนินชีวิตตามนั้น
ครับแล้ว
คุณกำลังตั้งกับวินกำลังตั้งคำถามว่าเนี่ยอันนี้คือเทคนิคง่ายๆแล้วก็ทำกับผมต่อหน้าไฟเนี่ยนะฮะเห็นทุกอย่างเนี่ย
เทคนิคง่ายๆครับ
คือถ้าวินบอกว่าเป็นหมอดูแล้วทายจิตผมได้ผมเชื่อแล้วเนี่ย
ครับ ครับ แต่ว่ามันผิด ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับผมบอกทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะครับอย่างที่บอก
มันไม่ใช่ แล้วทำไมวินไม่ไปใช้วิธีนี้ไปบอกเลยบอกเฮ้ยไอมีพลังจิต
อ๋อ
ไอสามารถที่จะเนี่ยทำแบบนี้เลยทำแบบเนี้ย
พอดี ครับ พอดี
สารยุทธตกใจแล้วเนี่ย
มี ขอบคุณมากครับ ตั้งแต่เด็กนะครับผม จริงเป็นคำสอนของแม่ของผมนะครับที่ผมยึดติดมานานนะครับตั้งแต่นั้นมาเลยแม่ผมบอกว่าตอนโตขึ้น อยู่เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีก็พอ
อืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเก็บมาแล้วผมจะ เอาชีวิตของผม ในประโยคนี้ครับ
อืม
ดำเนินชีวิตของผมในประโยคนี้เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดี
อืม
นะครับแล้วผมก็ ถ้าผมไปต้มตุ๋นคนเนี่ยจริงๆผมไอ้เทคนิคการต้มตุ๋นคนเนี่ยผมจะรู้เกือบหมดแล้วนะครับผมว่าใช้ไอ้เทคนิคเหล่านี้มาทำเป็นการแสดงของผม
อืมอืม
นะครับก็หนุกดีนะครับแต่ว่าผมไม่เอาเงินเขาผมบอกว่าผมกำลังหลอกคุณอยู่
ฮะ
แต่ว่าผมบอกคุณว่าผมกำลังหลอกคุณอยู่
อืม
คุณสนุกกับผมมาไหม
เออ
นะครับผมแบบจะบอกที่อย่างเลยว่าผมกำลังโกหกคุณอยู่ผมก็กำลังโกหกพี่อยู่
อืม อืม
นะครับแต่ว่ามันไหมครับหนุกไหมครับ
อืม
ครับ
ก็เป็นโชว์
เป็นการแสดงครับมันก็เป็นโชว์อย่างเดียวครับมันไม่ใช่พลังจิตไม่ใช่อะไรอย่างนั้นครับมันแค่เป็นโชว์ผมแค่อยากให้คนสนุกกับผมด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้เทคนิคเหล่านี้นะครับที่ผมศึกษามาไม่ใช่เทคนิคของผม นะครับผมไม่ใช่เป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองนะครับผมแค่เอาเทคนิคที่มีอยู่แล้วแล้วมาประยุกต์เป็นการแสดง
อ่า อืม อืม
นะครับเทคนิคเหล่านี้มันมีมาเป็นยาวนานมากเราแค่ต้องไปศึกษา
อืม อ่า
เองนะครับเราหาได้เองนะครับครับ
อืม อืม
มันก็เป็นอย่างนี้ครับ
อ่า
เดี๋ยวโทษทีครับช่วยตรวจสอบว่าส้อมธรรมดาไม่มีกลไกอะไรพิเศษนะครับเคาะกับโต๊ะอะไรก็ได้
อ่าปกติฮะ
นะครับโอเคครับไม่มีอะไรอยู่ในเสื้อของผมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วผมแค่จะถือไว้ อย่างนี้นะครับเคยเห็นคนที่ อ้างว่ามีพลังจิตที่แบบงอช้อนส้อมหรือว่าที่ดังๆในอเมริกาหรือว่าในต่างประเทศก็คือยูริเกลเลอร์
เคยเห็นนะ อืม
เขาบอกว่าเขาอ้างว่ามีพลังจิตแล้วงอช้อนส้อมหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าผมไม่มีนะครับ
อืม
ผมแค่ทำอย่างนี้ ไม่ใช่หลักการ จะค่อยๆไปเรื่อยนะครับดูตรงนี้นะครับมันจะค่อยๆ ว้าว ลงไป
ไม่ลงฮะ
ข่าวคุยโดย ตู้เย็นมิตซูบิชิ ถนอมคุณค่าความสดได้นานวัน
ค่อยๆไปเรื่อยๆเริ่มมากขึ้นมากขึ้น อันนี้หนึ่งครับลองจับดูได้ครับโทษทีครับจับดูได้ครับ นะครับ
นี่นะฮะ
ครับ
อันนี้คืออันปกตินะฮะท่านผู้ชมฮะกล้องไหนฮะนี่นะฮะ ผมจะดูกล้องไหนนี่นะฮะ ไม่ใช่ใช้พลังจิต
ไม่ใช่พลังจิตครับมันเป็นการแสดงอย่างหนึ่ง นะครับอันนี้แค่เป็นการแสดงอย่างหนึ่ง
คือ มันก็ไม่ถึงขนาดอ่อนที่ดัดไปดัดมาได้ง่ายนะฮะ
อ่าฮะ
ผมพยายามดัดดู
ครับอีกอย่างหนึ่งครับพอ แค่ทำอย่างนี้ครับผมแค่จะถือไว้อย่างนี้นะครับเคยไหมครับตอนอยู่ที่บ้านเราเบื่อๆนะครับเราเบื่อๆเราก็ เราเริ่มทำอย่างนี้ครับเราเริ่มทำอย่างนี้แล้วมันจะเริ่มดูเหมือนมันงอใช่ไหมแต่จริงมันไม่งอนะครับ ดูดีนะครับ แค่ถือไว้อย่างนี้นะ ว้าว เลย ดูมัน แล้ว นุ่ม
ผมไม่อยากจะหายใจ ก็แกว่งธรรมดาเนี่ยนะ
แต่มันจะดูเหมือนพลังจิตใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นหลักการ ที่ผมศึกษามาจากนิโคลเทสลานะครับ
วิทยาศาสตร์
ครับมันการแสดง ครับมันเป็นการแสดง
เป็นกลไหม
นะ ฮะไม่เชิงเป็นกลเพราะว่ากลเขาจะใช้แบบซ่อมพิเศษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่กลใช่ไหมเนี่ยไม่ได้หลอกผมนะ
ครับ <laughs> ไม่หรอกพี่มันแค่เป็น อย่างที่บอกครับอันนี้เป็นแค่เป็นการแสดงนะเป็นการแสดงแล้ว ถ้าอยากคิดเป็นกลก็ได้นะเพราะว่าผมใช้ ไม่ได้ใช้เครื่องมือแต่ว่าผมแค่ใช้ ของผมเองครับ
ผมเอามา แข็งกว่าอีก แข็งกว่านะ
<laughs> นะครับได้ครับ
หนากว่านะ อันนี้ของผมนะฮะอันนี้ทีมงานเตรียมมาต่างหากนะฮะไม่ได้มีการเตรียมมาก่อน
ครับ
เอางี้เอา
ครับ
ไหวไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวโทษทีครับ ผมแค่ทำอย่างนี้
เดี๋ยวนะฮะ เหนื่อยแล้ว
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับไปได้ครับต่อได้ครับ
นี่ฮะ ท่านผู้ชมฮะ ผมพยายามจะดัด ไม่ลงฮะ คือผมพยายาม คุณมีทริคอะไรหรือเปล่าเดี๋ยว อย่างนี้ไหมแอบดัดไหมไม่นะตะกี้คนถือเฉยๆ
อ่าฮะอย่างนี้ครับ
เธอคุณถืออย่างนี้ครับผมเห็นอยู่ว่าภาพดูได้อันนี้ผมเอานิ้วมือดัดอย่างนี้เลยนะฮะ ทำไงอ่ะไม่ใช่พลังจิต
ไม่ใช่พลังจิตครับไม่
บางคนอาจจะบอกโอ้ฉันมีพลังจิต
มัน
ส่งไป
วิธีที่ผมทำ มัน เป็นอันตรายนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าแบบวิธีฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับมันผมไม่ค่อยอยากบอกเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า บางจุดมันแบบบอกไม่ได้ครับเพราะว่า
เป็นความลับหรือว่าเป็นเพราะว่า
ไม่ใช่เป็นความลับนะครับ การถ้าผมบอกไปคนก็อยากไปฝึกนะแต่ว่าวิธีที่ฝึกเนี่ยมันจะผิดกฎหมายในเมืองไทยในเมืองนอกไม่ผิดนะครับแต่ว่าในเมืองไทยมันจะผิดกฎหมาย
อ่ะงั้นไม่เป็นไรไม่ต้องบอก
เนี่ยขออภัยด้วยนะครับขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแอบบอกผมได้ไหมแล้วผมไม่บอกใคร
<laughs> โอเคครับได้
ได้ไหม
ก็
แอบบอกผมข้างนอก
ครับครับได้
แต่ว่ายังไงฮะแล้วหลักอธิบายมันคือยังไง
แล้ว โอเคมันก็คืออย่างเงี้ยครับสมองเราใช่ไหมครับทุกอย่างในร่างกายของเราถ้าเราอยากจะ กำมือหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นกระแสไฟฟ้าที่ส่งจากสมองไปสู่กล้ามเนื้อนี้ที่จะทำ หยิบอันนี้ขึ้นมาได้ทุกคนทำได้เพราะว่าพี่ก็ทำอยู่ตอนนี้ครับ ทุกคนที่บ้านกำลังดูทีวีเขาก็เห็น
เพียงแต่ผมไม่รู้มันเป็นไฟฟ้าไง
อ่าฮะอ่าฮะมันเป็นไฟฟ้าครับมันเป็นข้อมูลที่ส่งกับจากไฟฟ้าสถิต
คือคุณก็มองว่าก็ไฟฟ้าในร่างกายนี่แหละ
ครับครับ ครับ
แล้วบังคับมันได้
ครับทุกคนบังคับได้หมดนะครับ
เพียงแต่วิธีฝึกคุณไม่ยอมบอกนั่นเอง
อ่าครับ
เพราะว่าวิธีฝึกไม่เป็นที่ยอมรับในเมืองไทย
ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่คุณก็บอกว่านี่คือการสั่งการของสมอง
ครับ
เหมือนกับบังคับแล้วไฟฟ้ามันก็วิ่งฟืดมานี่
นิ้วให้ มันก็การฝึกให้นิ้วการสั่งให้นิ้วทำอย่างนี้ยครับ
ใช่ฮะแต่นี่มันนิ้วคุณจับอยู่เฉยๆแล้วมันงอลงไปอย่างนี้ไง
ก็ อ่าฮะครับ ครับ
มาไงอ่ะ
มันจะบรรจุตรงนั้นเลยครับ มันจะบรรจุอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันจะร้อนใช่ไหมครับถ้าความร้อน
สมองเนี่ยไปไฟฟ้าสถิต
สมมติ
วิ่งมาถึงตรงนี้ถูกไหมฮะ
ครับสมมติว่าถ้ามีความร้อนเยอะๆกับเหล็กนะครับมันจะค่อย ออกมา เหมือนละลายครับแต่ว่ามันไม่เชิงมันการสะบัด ด้วยครับที่ผมสะบัดอย่างเงี้ยครับมันก็แรงโน้มถ่วงของโลกถ้ามันนุ่มแล้วมันก็ค่อยๆไปของมันเองครับเพราะน้ำหนักของไอ้ตรงจุดนี้กับจุดนี้ นะครับ
บังคับอะไรได้อีกอ่ะถ้างั้นลองดูเอาเหรียญเอามาทำไมเหรียญ
เดี๋ยวมีแก้วน้ำไหมครับขอแก้วน้ำเปล่า
แก้วน้ำ